สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ ก็ ถ่าย ภาพนะคะ รถติด คนอพยพกันนะคะ อันนี้ตรงสี่แยกสังขะนะคะ รถจะติดมากนะคะ แล้ว หนาแน่นมากนะคะ รถก็ทยอยมานะคะ ทั้งข้างหลังทั้งข้างหน้านะคะ เป็นรถอพยพกันหมดเลยนะคะเนี่ย รถติดกัน ติดกันยาวเลยนะคะ ติดกันเป็นกิโล นี่นะคะ อันนี้ตรง สี่แยกสังขะนะคะ ข้างหลังก็ติดยาวเลยนะคะ อันนี้เอาภาพมาให้ชมนะคะ
มันมาของเล่นตัวนี้ แบบมันเล่นทั้งนอกสิ